เปิดป่าดงใหญ่ให้คนจนได้บุกเบิก เวลาเปลี่ยนสัญญาเปลี่ยน
บุกรุกกับบุกเบิกใครเป็นคนให้คำนิยาม
สำหรับชาวบ้านอย่างเราเนี่ยคำว่าบุกเบิกมันคือชีวิตนะ
เมื่อสัญญาคลายความศักดิ์สิทธิ์
มันมีความชอบธรรมอ่ะที่พี่น้องจะขอคืนสิทธิ์
พลเมืองผู้เปลี่ยนทิศตอนสัญญาพกลม ศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส
คนพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ พวกเขาคือคนพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ คนคนเล็กๆผู้เปลี่ยนทิศ จะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทิศเป็นทางประเทศไทย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอให้ชนะศัตรูหมู่มาร
ให้ชนะศัตรูหมู่มาร
ถ้าผู้ผู้ใด
ถ้าผู้ใด
มีเจตนา
มีเจตนา
จะมาทำลายล้างพวกเขา
จะมาทำลายล้างพวกเขา
ขอให้แพ้ภัยพิบัติทั้งเบิด
ขอให้แพ้ภัยพิบัติทั้งเบิด
สาธุ
พ่อปู่ดวงจันทร์คือประการด่านหน้าของชุมชนบ้านเก้าบาท เป็นสิ่งเดียวที่กุมหัวใจคนที่นี่ให้เป็นปึกแผ่น เบื้องหน้าพระพักตร์อบอวลไปด้วยควันธูปที่เกิดจากแรงอธิษฐาน ทุกคนกำลังบอกกล่าวความทุกข์ในใจกับพ่อปู่ ด้วยคำสัญญาในอดีตที่พวกเขาเคยเชื่อ และเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่า ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองคงไม่บิดพลิ้ว แต่สิ่งที่ได้รับคือตราบาปจากสังคม ที่มองพวกเขาเสมือนผู้ทำลายทรัพยากรของชาติ
คำว่าบ้านเก้าบาทนี่ บ่บ่บ่แม่นบาทเงินบาทสตางค์นี่คือ บาทพระเพิ่นถือว่าบ้านนี้พระเก้าวัดเนี่ยเป็น มีการร่วมตั้งมีการอวยพรให้มีการอีหยังให้เป็นมงคลกับบ้านนี้ครับถ้าคนชุมชนเก้าบาทผู้ใดผู้หนึ่งแม้แต่ตัวผมเองหรือพี่น้อง หรือแม้แต่หลายๆคนเนี่ย ที่ทำบ่ดีคิดบ่ดีมีเจตนา มีเจตนาบ่ดีกับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด เรื่อง เรื่องอีหยังหลายๆอย่างแม้แต่เรื่องขี้ดินน่ะถ้าเจตนาที่เอาขี้ดินไปเป็นสินค้าบ่มีเจตนาเอาขี้ดินมาทำกันผิดเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของและ และ การบริหารชุมชนคนเก้าบาทเนี่ยด้วยความบ่เป็นธรรมเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บ่สนับสนุนช่วยเหลือและก็บ่อวยพรชัยโยให้แถม แถมสิมีการลงโทษให้เฮาอยู่เย็นบ่เป็นสุขแล้วก็สามารถที่จัดแยกแตกกันสลายไปนั่นคือเครื่องวัด
บ้านเก้าบาทเป็นชุมชนใหม่ที่ก่อร่างมากว่าสองปี ถูกสถาปนาด้วยน้ำแรงของชาวบ้าน เป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่ตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ จากอดีตถึงปัจจุบันที่นี่คือพื้นที่ความมั่นคง เป็นเหตุผลที่ผู้มีอำนาจมักกล่าวอ้าง ทำให้ถ่านไฟเก่าที่ยังไม่มีทีท่าจะมอดดับ กลับลุกโหมขึ้นอีกครั้ง เมื่อการกลับมาทวงสิทธิ์บนแผ่นดินเดิมที่เคยบุกเบิกไว้ การเข้ามาครั้งนี้มีทั้งคนที่เคยอาศัยอยู่เดิม บางก็เป็นลูกหลานที่เข้ามาทวงสิทธิ์ให้กับปู่ย่าตายาย และยังมีคนภายนอกอีกจำนวนหนึ่ง ที่อ้างสิทธิ์เสมือนว่าเคยอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อน ทำให้อาณาจักรคนจนเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ครุกรุ่น ความซับซ้อนของปัญหาจึงไม่เอื้อต่อการเข้าใจของสังคมภายนอก แม้ข่าวสารที่เคยเผยแพร่ออกไป ก็ยังลบล้างความชอบธรรมของชาวบ้านอยู่นั่นเอง
อย่างกรณีพื้นที่ที่ลำนางรองที่โนนดินแดงเนี่ย มันมันเป็นพื้นที่ของ เคลื่อนการเคลื่อนไหวอะเนาะที่จะต้องแบบ อยู่ด้วย สถานการณ์แต่ละวันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนไหนแล้วก็พี่น้องก็ หลักๆแล้วเนี่ยคือ พื้นที่เนี้ยยังไม่มีหมายถึงว่าอย่างพื้นที่อย่างโปแตสอย่างราศีก็จะมีทีมคือสามารถที่จะสามารถที่จะสื่อสารด้วยตัวเองได้นะคะแต่ว่าพื้นที่นี้ยังไม่มี ในเมื่อเครือข่ายยังไม่มีคนที่จะสื่อสาร เนี่ยค่ะเราก็คิดว่าเออเราน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมาหนุนเสริมได้ก็คือไม่ได้คิดว่าเออเราต้อง มาอยู่มาทำตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในใจลึกๆเราคือว่าช่วงแรกๆเราอาจจะต้องไปหนุนช่วยไปพูดคุยไป ทำความเข้าใจด้วยนะคะว่างานสื่อบางทีคนในพื้นที่เองก็มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญที่จะต้องยกระดับ การต่อสู้ของตัวเองมีงานสื่อมีการสื่อสารที่ต่อเนื่องเหมือนกันจะรอคนข้างนอกอย่างเดียวก็ไม่ได้
เ
อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์ ที่ผ่านมาเขาทำหน้าที่สื่อสารเรื่องราวในจังหวัดสุรินทร์เป็นส่วนใหญ่ แต่ด้วยข้อจำกัดของชุมชนบ้านเก้าบาท ที่ยังไม่มีช่องทางการสื่อสาร เขาจึงตัดสินใจเดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์หลายครั้ง เพื่อนำเรื่องราวในพื้นที่ไกลปืนเที่ยง ออกไปสื่อสารกับสังคมภายนอก ด้วยทุกช่องทางที่มีอยู่ โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคประชาชน อย่างนักข่าวพลเมือง
จอบเสียมเป็นเครื่องมือทางการเกษตรของชาวบ้านเก้าบาท ที่ใช้ในการปลูกข้าวและมันสำปะหลัง เป็นพื้นที่เพาะปลูกที่อยู่ปะปนกับซากยูคาลิปตัสของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง ที่หมดสัญญาเช่าไปแล้ว ชาวบ้านที่นี่ทำการเกษตรเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเป็นหลัก ประกอบกับพื้นที่ทำกินค่อนข้างน้อย จึงจำเป็นต้องมีการวางแผนการผลิตร่วมกัน โดยคำนึงถึงระบบนิเวศ สภาพแวดล้อม และความยั่งยืนในอนาคต
แต่ที่นี่วิถีผลิตเฮาบ่เฮาคุยกันเนี่ยบ่ได้เฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่แม่นว่าผู้ใดคิดสิปลูกหยังก็ปลูกบ่แม่นผู้ใดคิดอยากทำอิหยังก็สิทำเพราะฉะนั้นเฮาก็เลยคิดว่าขณะที่ต้นไม้บ่ทันใหญ่เนี่ยเฮาก็ปลูกข้างล่างนี่น่าสิปลูกคนละหลายอย่างอย่างน้อยๆก็สี่อย่างห้าอย่างหกอย่างให้มันได้ขายอยู่เรื่อยให้มันได้กินอยู่เรื่อยบ่แม่นว่าปลูกอย่างเดียวนี่รอบปีจังถ้าไปกินเที่ยเดียวนี่ซั่วจะได้กินนั่นก็ได้ไปยืมเขามาคือเก่า
การปฏิรูปที่ดินบนแนวทางโฉนดชุมชน กำลังถูกผลักดันไปตามขั้นตอนของนโยบาย แม้กลไกรัฐบางส่วนยังไม่ยอมรับ แต่ชาวบ้านเก้าบาทก็ยืนยันที่จะอยู่บนผืนดินแห่งนี้ ด้วยความชอบธรรม เพราะเชื่อว่านี่คือทางออกที่จะสามารถลดปัญหาของสังคมเมืองได้
พี่น้องมีความตั้งอกตั้งใจแน่วแน่เลยเด้ตอนนี้ กฎหมายรัฐสิว่าผิดก็ว่าไป เขาถือว่าเขาสิมาเอาที่เก่าคืนล่ะตอนนี้ แล้วก็บ่หวังว่าสิร่ำสิรวยดอกแต่ที่นี่ถามว่าถ้าบ่มีหาหกไร่นี่มันสิตายบ่อันพวกหมู่นี่อีหลีแล้วมันก็บ่ตายดอกคันใจบ่ขาดนะแต่ว่ามันหันย่ำแย่หลายคนต่อหลายคนเข้าไปแย่งชิงงานในกรุงเทพกันเนี่ยคิดคิดลองดูคนมันล้นงานอยู่แล้วที่นี่ส่วนหนึ่งก็ให้มันอยู่นี่ซะผมว่าน่ะนะแล้วก็ให้มันสร้างอีหยังซึ่งมันเป็นเว้าแล้วก็เป็นสิทธิเก่าอันชอบธรรมของเขาผมบอกว่าชอบธรรมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าแม่นตกขึ้นไปเป็นของรัฐผมถือว่ารัฐนี่เบียดเบียนถือว่ารัฐนี่แย่งชิงปล้นทรัพย์สมบัติของชาวบ้าน
ที่ผ่านมารัฐบาลไทยให้สิทธินายทุนเช่าพื้นที่ของเกษตรกรที่เคยบุกเบิกมากว่า สามสิบ ปี เพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวหลายหมื่นไร่ ผลประโยชน์จึงตกอยู่กับคนจำนวนน้อย ถ้าเทียบกับชาวบ้านที่ต้องสูญเสียที่ดินทำกิน แต่หากรัฐบาลใหม่ใส่ใจเข้ามาแก้ไข แล้วคืนสิทธิ์ให้เจ้าของที่ดินเดิม เพื่อให้พวกเขาได้มีที่ทำกินตามสิทธิอันชอบธรรม ก็จะเป็นตัวชี้วัดถึงความจริงใจของรัฐบาลที่เคยหาเสียงไว้ว่า ประชาชนต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน
ที่ลำนางรองที่โนนดินแดงเนี่ย ยุทธ <laughs> ในเชิงพื้นที่เนี่ยก็คือเข้ามาก็ลำบากละ ไฟฟ้ายิ่งไม่มีโทรศัพท์ยิ่งไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะการที่จะสื่อสารแค่การจะสื่อสารกับคนภายในกันเองก็ก็ก็หนักพอสมควรเนาะแต่ว่าการที่เวลามีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆในพื้นที่เนี่ยการจะสื่อสารไปข้างนอกเนี่ย ก็ก็ลำบากพอสมควร
เหตุการณ์ในวันวานคือประวัติศาสตร์หน้าสุดท้ายที่หลายคนไม่อยากเอ่ยถึง แต่สำหรับชาวบ้านเก้าบาทแล้ว คงไม่ง่ายนักถ้าจะลบภาพในอดีต พวกเขาพยายามลำดับเหตุการณ์ เพื่อรวบรวมเป็นงานวิจัยประวัติศาสตร์ และพัฒนาการการตั้งถิ่นฐานของชุมชนบ้านลำนางรอง ถือเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะยืนยันกับภาครัฐถึงสิทธิการถือครอง ป่าดงใหญ่มีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า หกแสน ไร่ เป็นพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัด คือบุรีรัมย์ นครราชสีมา และสระแก้ว ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด การปราบปรามขบวนการประชาชนทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งในยุคนั้นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะเรียกว่าคอมมิวนิสต์ รัฐได้วางยุทธวิธีทางกายภาพด้วยการทำลายทัศนียภาพที่บดบังด้วยการตัดถนนผ่านป่าเขา การสร้างเขื่อน และได้เปิดป่าดงใหญ่บางส่วนให้ชาวบ้านเข้าไปทำกิน เป็นยุทธการคนล้อมป่า เพื่อผลักดันให้คอมมิวนิสต์ต้องออกจากป่าในที่สุด และช่วงเวลาเดียวกัน รัฐได้เปิดให้เอกชนสัมปทานตัดไม้ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติดงใหญ่ หลังจากชาวบ้านเข้ามาเป็นแนวกันชน จึงมีการสร้างถนนสายสามสี่แปดละหานทรายตาพระยา ซึ่งเป็นถนนสายยุทธศาสตร์ โดยตัดถนนผ่านพื้นที่ป่าดงใหญ่ มีการเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยสร้างถนน ซึ่งก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะการต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีพลเรือน ทหาร และตำรวจ เสียชีวิตกว่าร้อยคน จึงมีการสร้างอนุสาวรีย์เราสู้ เพื่อเชิดชูผู้เสียสละในเหตุการณ์ครั้งนั้น
ชาวบ้านก็รู้สึกเหมือน เหมือนเราโดนหักหลัง เพราะว่าในการที่ที่เราออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราออกไปเฉยๆนะ เราออกไปแล้วให้ช่วยราชการทุกอย่าง อย่างเส้นทางจากละหานทรายไปตาพระยาเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ ต้องใช้ชาวบ้านในการลาดตระเวนคุ้มกันการสร้างเส้นทางถ้าไม่มีชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะสร้างเส้นทางนี้สำเร็จ คือเราก็ต้องยอมรับกันว่าชาวบ้านในอดีตอย่างเราเนี่ยคือการศึกษาอะไรเราก็ไม่ได้มีสูงสำหรับคำสัญญาหรือคำคำคือคำพูดของนายน่ะอันนั้นน่ะคือคือมันมันมันเหมือนกับเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์สุดในเมื่อเอ่อมันเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือเราก็จะเชื่อแล้วก็ยึดถือตามนั้นคือไม่ต้องมีมีลายลักษณ์อักษรอะไรหรอกแต่ว่าเพียงแค่นายบอกเราก็ทำตามเราก็เชื่อฟังแล้วเราเชื่อฟังอย่างนั้นมาตลอดแล้วพอมาถึงวันนี้ปุ๊บกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราโดนหลอก
เสียงปืนที่ดังในผืนป่าอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการเกณฑ์ชาวบ้านที่เข้ามาบุกเบิกเมื่อครั้งเปิดป่า ให้อพยพออกนอกพื้นที่ เพราะเกรงจะได้รับอันตราย แต่การออกไปครั้งนี้ ชาวบ้านมีการเจรจากับรัฐ ว่าพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อเสียงปืนสงบลง แต่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างหวัง สัญญาที่รัฐเคยให้ไว้ แม้จะเป็นสัญญาปากเปล่า แต่ก็บั่นทอนความรู้สึกของชาวบ้าน เพราะการกลับมาอีกครั้งของผู้บุกเบิก กลับกลายเป็นผู้บุกรุกในสายตาของรัฐทันที
บุกรุกกับบุกเบิก ใครเป็นคนให้คำนิยามชาวบ้านบุกเบิกถากถางเพื่อทำกินแต่ว่า คุณก็มาใช้วาทกรรมแบบ อ่ะบุกรุกแผ้วถาง แต่ว่าโดยมีเงื่อนไขก็คือแบบ ความชอบธรรมของคุณคือกฎหมาย ชาวบ้านถือจอบถือเสียม บุกเบิกด้วย กำลังที่มีอ่ะ ไม่ได้ใช้แบบ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่แบบ บุกเบิกทีละเป็นร้อยเป็นยี่สิบไร่อะไรอย่างเงี้ย
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือ ออป เข้ามาปลูกสวนป่ายูคาลิปตัส จากนั้นมีบริษัทเอกชนเข้ามารับช่วงต่อ ด้วยการเช่าพื้นที่ทำประโยชน์ นี่จึงถือเป็นการเริ่มต้นของการต่อสู้ เพื่อทวงสิทธิ เพราะหากชาวบ้านยืนยันที่จะกลับมา พวกเขาจะต้องเสียค่าเช่าด้วยเช่นกัน แต่สุดท้ายเงื่อนไขที่ถูกบัญญัติไว้ ก็ไม่สามารถเอื้อให้ชาวบ้านได้รับสิทธินี้
มันมีความชอบธรรมอ่ะที่พี่น้องจะขอคืนสิทธิ์ทั้งๆที่รัฐ คุณให้สิทธิ์สัมปทานคุณให้สิทธิ์บริษัทเช่ามาไม่รู้กี่สิบปีแต่ว่าพี่น้องก็รอได้ก็คิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะพื้นที่ตรงนี้จะกลับมาเป็นของเขาเหมือนเดิมถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องปัญหาที่ดินทำกินตั้งแต่ตอนนี้หมายถึงว่าที่ต้นทางเลยจัดสรรหาที่ดินให้เขาได้ทำกิน ทุกอย่างก็หนูคิดว่ามันสามารถแบบทุเลาลงได้อ่ะ เขาก็ไม่ต้องอพยพแรงงานไปในเมืองไม่ต้องไปรับจ้างไม่ต้องไปดิ้นรนอยู่ในเมืองใหญ่ซึ่งเขาไม่ได้ถนัดเขาไม่ได้อะไรเขามีวิถีชีวิตมี ความชำนิชำนาญในเรื่องของการทำเกษตรอ่ะ เป็นหยังเราต้องสื่อสารเราอยู่ซื่อๆบ่ได้บ่อืมในส่วนของเนื้อหาที่เว้ากันมาเนาะเรื่องภาษาที่มันแตกต่างภาษาถิ่นเฮาเรื่องเนื้อหาเรื่องการเล่าเรื่องที่มากกว่าความเป็นข่าวเนาะบ่ได้บอกว่ามื้อนี้ทหารเข้ามาพี่น้องเก้าบาทรวมตัวกันจังซั่นจังซี่ส่ำนั้นแต่ว่ามันได้เว้าถึงเรื่องวิถีชีวิตเนาะความเป็นอยู่ ได้ฮู้ถึงบ่บ่แม่นแนมเห็นแต่หน้าตาว่าคนนี้มีปากมีจมูกแต่ว่าได้เห็นหัวใจของเขาเนาะว่าว่าเฮาคิดจังใดหรือว่าเขาเป็นจังใดจังซี่ค่ะมันมันสิหลายกว่าความเป็นข่าวเนาะ
ด้วยความเข้าใจปัญหาและอยากเปิดพื้นที่การสื่อสารให้กับพี่น้องบ้านเก้าบาท
เนี่ยเราอาจจะเอากล้องไว้ต่ำตัวนี้ตัวนี้ยืนถ่ายใช่ไหม
อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์ ได้เดินทางมาพบชาวบ้านอีกครั้ง
แต่ว่าบางทีเขา แต่ว่าถ้าเป็นคนเดียวเนี่ย
ด้วยความหวังจะให้คนในพื้นที่
แคบลงไปอีกมันก็จะเป็น
สามารถสื่อสารเรื่องราวของตนเองได้
ได้คุยกันต่ออีกบอว่าเออ
เขาได้จัดอบรมกลุ่มย่อยในแบบฉบับของนักข่าวพลเมือง โดยใช้หลักสูตรเร่งรัด
หาร้านค้าร้านนี้สินะ
เพื่อให้ชาวบ้านสื่อสารได้ตรงประเด็น
โอ้แบบสุดยอด ผุนเพิ่นก็เขียน
การตีโจทย์เพื่อแยกตัวละคร
แต่ว่าขยับในนามของแบบ
การเล่าเรื่องผ่านวิถีชีวิต เป็นศิลปะที่ชาวบ้านให้ความสนใจ เพราะนี่คือความรู้ใหม่สำหรับพวกเขา
จึงรวมเดินไปถึงแม้ไกลก็ไปหา เพื่อสื่อสารมาให้ผู้คนได้รับรู้ ว่าคนชายข่าวคนชายขอบไม่มีใครดูยังมีชีวิตที่ต้องสู้ สู่ความยุติธรรม คนพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ พวกเขาคือคนพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ คนคนเล็กๆผู้เปลี่ยนทิศ จะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทิศเป็นทางประเทศไทย
คือมันก็สั่นเล็กน้อยค่ะ เพราะก็ไม่เคยจับกล้องแบบนี้มาก่อนเลย เพิ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่มันก็ มันก็ เออ มันก็โอเคอยู่นะ มันก็พอทำได้ แต่มัน อ่า ออกมามันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ก็ยังไงก็ <chuckles> ขออภัยด้วย เพราะว่าเพิ่งจับเป็นครั้งแรกอะค่ะ ที่เราอยากศึกษา อยากเรียนรู้ อยาก อยาก อยากให้สื่อ อยากอะไร คืออยากให้คนเขารู้ว่า เนี่ยคือตัวตนของพวกเราจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรา เราอยู่เราไม่สื่อสารอะไรเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ทำอะไรยังไง เราก็อยากจะสื่อให้สาธารณะรู้บ้างว่าพวกเราเนี่ยอยู่กันแบบนี้ ทำอย่างนี้ มีความตั้งใจจะทำอย่างนี้จริงๆ เรียนรู้จริงๆ เนี่ย คืออยากให้สังคมเข้าใจพวกเราบ้าง เพราะว่าพวกเราก็ต้องการที่ทำกินจริงๆค่ะ คือไม่มีอะไรเจตนาอื่นแอบแฝงเลย ก็พวกเราก็ส่วนมากไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเองเลยค่ะ ก็คือเช่าเขาบ้าง ทำอะไรเขาบ้าง พอเรามีโอกาสตรงนี้เราก็อยากจะได้เป็นโฉนดชุมชนเพื่อลูกเพื่อหลานของเราในอนาคตข้างหน้า เผื่อว่าที่ดินมันจะไม่ได้ไปตกเป็นของนายทุนค่ะ
มันจะเป็นก็ในมุมที่ หนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวิถีของชาวบ้าน คือในการที่เขามาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งเดียวที่จะทำให้เขาต่อสู้และชนะ ซึ่งไอกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในนั้น ที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยตนเอง คือเราพยายามที่จะทำแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้กับ คือชาวบ้านนี่ต้องการที่พิสูจน์ให้กับรัฐเห็นว่าเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลาย แต่เขาเข้ามาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ เราในอีกทางนึงก็คือเป็นการช่วยลดภาระของรัฐด้วย เพราะถ้าหากว่าเขาสามารถยืนอยู่ได้ พึ่งตนเองได้เนี่ยรัฐก็ไม่ต้องเสียงบประมาณมาจุนเจือเขา อันนี้คือในมุมที่อยากจะสื่อ
ปลายทางวันนี้ค่ะคือคาดหวังพี่น้องก็คาดหวังด้วยนะคะว่าอยากให้เป็นแรงบันดาลใจหรือว่ากำลังใจอะเนาะว่าอ่ะลองอบรมกันในกลุ่มเล็กๆแล้วก็มาฝึกปฏิบัติจริงเนี่ยยังคิดว่าอยากให้เขาได้มีชิ้นงานหรือว่าผลงานของตัวเองอยากเล่าเรื่องราวในชุมชนของตัวเองให้ได้สักผ่านกิจกรรมสักหนึ่งเรื่องเพื่อที่จะให้เขารู้สึกมีความมั่นใจว่าเฮ้ยเราทำได้นะเราสามารถที่จะสื่อสารกับสังคมได้อย่างในเก้าบาทหรือว่าชุมชนอื่นๆที่ ต่อสู้เนี่ยยังคิดว่ามุมหนึ่งที่เป็นมุมที่ มุมสวยงามอาจจะเรียกว่าสวยงามหรือว่าคุณค่าหรือสิ่งที่คนนอกเข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจอะไรเงี้ยค่ะคือมุมของความเป็น เป็นชุมชนอะเนาะคือแม้ว่าจะต้องมาอยู่ในที่ที่ห่างไกลไม่มีไฟฟ้าไม่มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยลืมแล้วก็ไม่เคยที่จะ ไม่ ระลึกถึงก็คือความเป็นชุมชนความอยู่แบบพี่แบบน้องแบบเด็กเคารพผู้ใหญ่แบบคือเป็นเป็นเรื่องที่ติดตัวมาตลอดแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนแม้จะเป็นชุมชนใหม่อย่างบ้านเก้าบาทเนี่ยเขาก็ยัง ยึดถือแล้วก็ยึดเหนี่ยวมาโดยตลอด
ประสบการณ์ใหม่ของชาวบ้านเก้าบาท คือช่องทางของคนซึ่งครั้งหนึ่งเคยขาดโอกาส แต่วันนี้การหยิบยื่นเครื่องมือใหม่จากนักข่าวพลเมืองรุ่นพี่ ทำให้พวกเขากลับมีความหวังอีกครั้ง ที่จะได้สื่อสารและทำความเข้าใจกับคนในสังคม
ที่ผ่านมานะเราสู้รบตบมือกับ กับอะไรเยอะแยะเนี่ย ส่วนมากมันไปใช้ไอ้อาวุธที่มันไม่ถูกโลกกัน เพราะยุคปัจจุบันนี้มันพัฒนาไปเร็วอย่างอย่างมหาศาลเลย พอดีมีได้ยินข่าวว่ามีนักข่าวพลเมืองนี่ ผมเกิด มันยังไงล่ะผมคิดว่ามีมีมียาขนานใหม่แล้ว มันน่าจะแก้โรคเก่าๆได้มั้ง ผมคิดว่า ไม่ต้องบอกถึงเหนียงหรอก ผมบอกว่าถ้ามันมีต้นตอแบบนี้ ผมจะพยายามให้คนเก้าบาทนี่แหละ เข้าไปศึกษาแล้วก็ ให้ไปทำหน้าที่เพื่อสื่อเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของคนอื่นใกล้เคียงอย่างนี้สื่อออกไปสู่สาธารณะ แต่ถ้าถ้ามีหลายบ้านนะ ผมบอกบอกเลยว่าอำนาจประชาชนนี่ ถึงรัฐไม่เพิ่มแต่มันจะเพิ่มเองนะผมคิดว่ามันเพิ่มเองนะเพราะที่ผ่านมาประชาชนไม่มีอำนาจสักอย่างเลย
ปัจจุบันพื้นที่ป่าดงใหญ่มีการแยกชุมชนเป็นหกกลุ่ม แต่ชุมชนบ้านเก้าบาทถือเป็นชุมชนที่มีแนวคิดชัดเจนที่สุด ในเรื่องโฉนดชุมชน พวกเขาพร้อมใจกันขับเคลื่อนร่วมกันกับเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทยด้วยปณิธานที่จะรักษาผืนดินทำกินไว้ ไม่ให้ตกอยู่ในมือของกลุ่มทุน
คือถ้าเรามาทำลายป่า เรามาอยู่เรามาทำลายเนี่ยหนึ่งละโดนรัดว่าอยู่แล้วสองโดนสังคมตราหน้าอยู่แล้ว เราก็เลยคุยกันมาอย่างดีว่าเราจะไม่ให้สังคมรังเกียจเรา เราจะสร้างป่าแต่เราต้องอยู่ได้ อย่างเครือข่ายของเราคุยกันนะถึงขั้นเสนอแนะเลยนะอย่างอย่างเรื่องที่ดินเนี่ย เราเสนอรูปแบบโฉนดชุมชน เพราะว่า โฉนดชุมชนนี่มันมันมันมีหลายอย่างที่ที่ที่ค่อนข้างจะเอื้อให้ให้ชาวบ้านรายเล็กรายน้อยนี่อยู่ได้ แต่มันอาจจะขัดกับรายใหญ่นะ เพราะว่าผมผมมองไปข้างหน้าถ้าหากว่าที่นี่ถ้าถ้าถ้ายังไม่แก้โครงสร้างเลยนะ ที่ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าไม่เหลือจากนายทุน
อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ มีแนวคิดในการทำงานสื่ออย่างนักข่าวพลเมืองที่ชัดเจน หากจะสื่อสารประเด็นความทุกข์ยากของชาวบ้าน เขาต้องเชื่อก่อนเสมอว่าชาวบ้านมีความชอบธรรม และวางยุทธศาสตร์ไปพร้อมกัน เพื่อกระตุ้นให้เจ้าของปัญหา ลุกขึ้นมาสื่อสารได้ตามความต้องการของตนเอง
มันต้องให้สงสารกันนะ
ทั้งนี้เพื่อส่งต่อประเด็นไปยังพี่น้องที่ร่วมชะตากรรมเดียวกัน อย่างมีพลัง
คือในชุมชนก็มีพลังอยู่แล้วในพยายามในการที่จะพยายามจะสื่อสารให้กับคนข้างนอกได้รับรู้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งอย่างที่เราเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือน ไปร่วม เสริมพลังให้เขารู้สึกว่าเออมั่นใจว่าเขาต้องทำได้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนไปเป็นการ จุดประกายเล็กๆเลยว่าเออจากไอ้ที่เขามีอยู่เดิมแล้วที่เขาอยากจะสื่อสารแล้วก็พยายามมาตลอดเนี่ยเขาคิดว่าเออมันมันต้องทำได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เห็นว่ามันไม่ได้แค่ว่า เหนียงลงไปทำแล้วต่อไปเหนียงจะกลับออกมาแล้วเขาต้องทำเองต่อแต่ว่ามันเราได้คุยกันจนถึงขั้นว่า เราจะพัฒนาร่วมกันยังไงทั้งประเด็นทั้งคนทำงานในพื้นที่แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้เขาเชื่อว่าเขาสามารถที่จะสื่อสารเรื่องของเขาเองได้แล้วก็มีพลังมากกว่าที่จะให้คนอื่นไปเล่า ลงไปครั้งเดียวถ้าเมื่อก่อนเหนียงไปหลายพื้นที่มากแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าไม่ต่อมาอีกเราก็อาจจะไม่ได้ไปอีกนะแต่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าพี่น้องไม่ได้ต่อมาเราก็ต้องต่อกลับไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออ มันมันไม่เข้าไปไม่ได้อะ มัน มันเหมือนไปเจอคนพูดภาษาเดียวกันไปเจอพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออ มัน เหมือนญาติเราอ่ะ มันมันต้องกลับไปอีกมันต้องช่วยเขาให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยมันมันตัดไม่ได้จริงๆ
คนพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ พวกเขาคือคนพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ คนคนเล็กๆผู้เปลี่ยนทิศ จะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางประเทศไทย จึงรวมเดินไปถึงแม้ไกลก็ไปหาเพื่อสื่อสารมาให้ผู้คนได้รับรู้ว่าคนชายข่าวคนชายขอบไม่มีใครดูยังมีชีวิตที่ต้องสู้ สู่ความยุติธรรม จึงรวมเดินไปถึงแม้ไกลก็ไปหาเพื่อสื่อสารมาให้ผู้คนได้รับรู้ว่าคนชายข่าวคนชายขอบไม่มีใครดูยังมีชีวิตที่ต้องสู้ สู่ความยุติธรรม